สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับน.ส.พ.NITIRUT ONLINE ทีมงานจอกซอยผมออสพลีครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเตือนภัยสังคมนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับ การที่ว่าเวลาการขับขี่ยานพาหนะแล้วส่วนใหญ่เนี่ย คนที่เสียชีวิตบ่อยครั้งเนี่ยก็คือหลับใน นะครับ หลับในเนี่ยบางคนก็ยัง ไม่ทราบนะครับว่าเป็นยังไงนะครับหลับในเนี่ยก็คือ ลักษณะมันจะเป็นลักษณะว่า บางครั้งเนี่ยเราเนี่ยพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ เราพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วเราเนี่ย ฝืนที่จะขับรถ นะครับพอเราฝืนที่จะขับรถเนี่ย บางครั้งเนี่ย ตอนกลางคืนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้นอน นะครับครับอย่างสมมุติว่าเรากลางคืนเราพักผ่อนไม่เพียงพอ นะครับ อาจจะ นอนน้อย หรือบางคนไม่ได้นอนเลย แล้วตอนเช้าเนี่ยอาจจะไปทำธุระอะไรบางอย่างหรือว่าไปทำงาน อาจจะขับรถเนี่ยไปแล้วก็ ตาเนี่ย เราสู้แสงแดดไม่ไหวอย่างช่วงเช้าก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย สายขึ้นมาเนี่ยแล้วตาเราเนี่ยได้รับแสงแดดเนี่ย บวกกับว่าเวลาเราขี่ตาเราสู้แสงแดดไม่ไหว แล้วลมโกก ตาสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเป็นขับมอเตอร์ไซค์นะครับ อย่างสมมุติว่าเราขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย ลมอาจจะโกก แล้วทำให้เราเนี่ยเคลิ้มแล้วตาบวกกับตาที่เราสู้แสงแดดไม่ไหวเนี่ย แล้วกลายเป็นว่าเราให้เราเนี่ยเคลิ้ม พอหลังจากเคลิ้มเนี่ยก็คือชูบนะครับชูบก็คือลักษณะว่า เราหลับโดยไม่รู้ตัวก็คือพอเราหลับปุ๊บ แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ เราเสียชีวิตทันที นะครับเพราะว่าเราเนี่ยอาจจะไปเฉี่ยวชน ถ้าคนที่โชคดีไปก็อาจจะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย หรือบางคนถ้าโชคร้ายก็อาจถึงแต่เสียชีวิตได้นะครับเพราะว่า เราคิดว่าเราเคลิ้มแล้วเราหลับไปแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับเรียบร้อยเลยครับชนตุ้มพอตุ้มเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเสียชีวิต นะครับ ก็อยากฝากบอกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับว่าเราขับรถเนี่ยเราไม่ควรประมาทนะครับว่าบางครั้งเนี่ยเรา อาจจะไม่ตัวคนเดียวนะครับบางครั้งนี่เราอาจจะมีภาระเรามีครอบครัวเรามีพ่อมีแม่ต้องดูแลมี ลูกเมียที่ต้องคอยดูแลนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ขับรถก็ให้ระมัดระวังนะครับอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับถ้าเราประมาท นะครับ ถ้าเราประมาทเนี่ยเราอาจจะเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินและคนข้างหลังเราจะอยู่อย่างไร ก็ฝากบอกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับว่าขับรถเราไม่ควรประมาท เราควรที่จะ พักผ่อนให้เพียงพอ นะครับแล้วเวลาเรา จะขับเนี่ย เราก็ควรที่ระมัดระวังให้มากขึ้น เราไม่ควรขับขี่ยานพาหนะเร็ว นะครับ ช้าเราก็ถึง เร็วเราก็ถึง แต่บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเร็วเกินไปเราอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำ นะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากน.ส.พ.NITIRUT ONLINE นะครับ ซึ่งพี่สามารถพวงคำนะครับผอ.น.ส.พ.NITIRUT นะครับ ได้กำชับมาว่าให้ลงมาเตือนพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย เราอาจจะพลาดพลั้งไปได้นะครับ ช่วงนี้ก็หมดเวลาลงนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะไป เตือนภัยเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับช่วงนี้ก็สวัสดีครับ